มาดูชุดแรกครับโซโล่เพลงนี้ครับตอน intro นะครับเริ่มต้นด้วยสายหนึ่งช่องที่สิบ hammer on มาสิบสาม ถอยมาช่องที่แปด hammer on มาสิบ ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบ hammer on มาสิบสาม ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบ สายสี่ช่องที่สิบสอง ลงไปสายสามช่องที่สิบ hammer on มาสิบสองครับ ภาพรวมก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อนะครับ ชุดต่อมาก็จะเป็นสายสองช่องที่สิบ hammer on มาสิบสาม ถอยมาช่องที่แปด hammer on มาสิบ ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบ hammer on มาสิบสอง แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบ สายห้าช่องที่สิบสอง อ่าลงไปสายสี่ช่องที่สิบ hammer on มาสิบสอง คล้ายๆกันเลยครับ มาดู intro ชุดแรกครับสายสามช่องที่เจ็ด สองช่องที่หก แปด ขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ดอีกครั้ง ลงไปสายสองช่องที่หก แปด เก้า กลับมาช่องที่แปด หกขึ้นมาขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ดเหมือนเดิม นี่อีกรอบครับ เจ็ด ลงไปสองหก แปด ขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ด ไปสองช่องที่หก แปดเก้า แปด หก สามเจ็ดอ่าต่อมาอ่า สายสามช่องที่เจ็ดครับจุดเดิม สองครั้ง ทำช่องที่ห้าทำออนมาช่องที่เจ็ดรอบมาช่องที่เจ็ด สายสี่ช่องที่เจ็ด ลงมาสายสามช่องที่ห้าดันขึ้น อ่าจากนั้นมาช่องที่เจ็ดสายสามครับ ส่งมาสายสองช่องที่หก แปด หก แล้วดันสายสองช่องที่แปด หนึ่งเสียงการลงมาจะเป็น ทำช่องที่หกอะครับมาออนมาแปดแต่พุทออกกลับมาช่องที่หก ขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ด ทำตัวเดิ ม ห้า สายสี่ช่องที่เจ็ด ต่อไปสายสามช่องที่ห้า ต่อไปสายสองช่องที่หก อ่าแล้วก็มาสายสามช่องที่ห้าทำออกมาเจ็ด อ่าเสร็จแล้วจะเป็นคู่ห้า D minor นะ D ห้า C E ห้า แล้วก็มา B flat หก ขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ดสายสี่ช่องที่เจ็ด ต่อไปสายสามช่องที่เจ็ด แล้วก็ถอยมาช่องที่ห้าสายสาม สายสี่ช่องที่ห้า ต่อไปสายสามช่องที่ห้า สี่ สายสี่ช่องที่ห้า ต่อไปสายสามช่องที่สี่ ถอยมาช่องที่สาม ขึ้นมาสายสี่ช่องที่ห้าแล้วไปสายสามช่องที่สาม อ่า แล้วมาสายสองช่องที่สิบ hammer on มาสิบเอ็ดแล้ว pull off กลับมาช่องสิบ แปด ถอยมาช่องที่ห้า เออสายสามหมดครับหก เจ็ดสองช่องที่ห้าหก ได้ขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ดสามครั้ง อีกนะสิบ hammer on มาสิบเอ็ด ครับ hammer on มาสิบเอ็ด pull off กลับมาช่องสิบ กลับมาช่องที่แปด สามหกเจ็ด สองช่องที่ห้า หกขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ดสามครั้ง
เขาไม่มีถูกมา
อ่ามาดูโซโล่ต่อชุดแรกครับ สายสองช่องที่หก pull off มาห้า ขึ้นมาสายสามช่องที่ห้า แล้วมาสายสี่ช่องที่เจ็ด
วันไหว
อ่าต่อมาครับสายสองช่องที่ สิบ hammer on มาสิบเอ็ด pull off กลับมาช่องที่สิบ สายหนึ่งช่องที่สิบ ขยับมาช่องสิบสอง hammer on มาสิบห้า สิบสาม pull off มาช่องที่สิบสอง สายสองที่สิบห้า
มีอีกแล้ว
อ่าต่อมาครับสายสี่ช่องที่เจ็ด สามช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด สองสายสองช่องที่หก pull off มาช่องที่ห้า ขึ้นมาสายสามช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด อีกรอบนึงเหมือนกันเลย
ตัวนะเคย
ชุดต่อมาครับสายสามช่องที่สิบ ลงไปสายสองช่องที่แปดทำ on มาสิบ ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบ push off มาช่องที่แปด สองช่องที่แปดทำ on มาสิบ เหมือนเดิมครับ
จ้า
ชุดต่อมาครับสายสี่ช่องที่เจ็ด สามช่องที่ห้า ลงมาสายสองช่องที่หก hammer on มาแปด ถอยไปช่องที่ห้า hammer on มาหก ชุดต่อมาก็เหมือนเดิมครับซ้ำสองรอบ
อีกไหม
ชุดต่อมาสายสองช่องที่สิบ push off มาช่องที่แปดแล้วก็ hammer on กลับไปช่องที่สิบเหมือนเดิมครับ push off มาก่อนนะครับ กลับไปช่องที่สิบ ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบ push off มาช่องที่แปดเหมือนเดิม ลงมาช่องที่สิบ ขยับขึ้นมา สายสองช่องที่สิบ สายหนึ่งช่องที่แปด สิบ ชุดต่อมาครับเริ่มต้นสายสามช่องที่สิบ off มาช่องที่เก้ากลับมา hammer on มาช่องที่สิบ ลงมาสายสองช่องที่สิบ push off มาช่องที่แปด hammer on มาช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบ สองที่แปด สิบ สิบเอ็ด ชุดต่อมาครับ ช่องที่สิบ แปด หก อ่าจากนั้น ชุดต่อมาก็จะเป็น สายสองแล้วครับจะเป็นสายสองช่องที่ สิบ hammer on มาสิบเอ็ดแต่ push off กลับมาช่องที่สิบ ถอยมาช่องที่แปด hammer on มาช่องที่สิบ on มาช่องที่แปด ถอยช่องที่หก hammer on มาแปด push off มาช่องที่หกถอยไปช่องที่ห้า hammer on มาหก push off มาช่องที่ห้า สามช่องที่เจ็ด เขารวมกันประมาณนี้ครับ จะ Hammer on แล้วก็ push off อ่ามีต้นสโลกลางครับเริ่มต้นในสายสามช่องที่สิบ เก้า สิบ สิบสอง ถอยมาช่องที่สิบ แล้วก็มาช่องที่สิบสองดัน คลายคลายออกมามาช่องสิบ ถอยมาช่องที่เก้า สายสี่ช่องที่สิบสองสิบ สิบสอง นี่เรา tapping ช่องที่สิบห้า ก็ดูสิ แล้วก็ไปเริ่มใหม่ครั้งหนึ่งครับสายสามช่องสิบ เก้า สิบสิบสอง สิบสิบสอง ก็มาสายสองช่องที่สิบ ครับ แล้วถึงมาดันสายสองที่สิบสาม คลายลงมา อ่าผ่านช่องที่สิบที่สิบแล้วก็ hammer on มาสิบสาม push off กลับมาช่องที่สิบ อ่า นี่ tapping ตรงช่องที่สิบ นะครับสิบแปด ทิ้งอ่าแล้วมาสายสามช่องที่สิบครั้งเก้า สิบสิบสอง ครับ สิบสองดัน สิบสองสิบ มาสายสองช่องที่สิบห้า ประมาณสายที่สิบสอง สิบสาม สิบห้าสไลด์มาสิบเจ็ด แล้วทำช่องที่สิบห้า hammer on สิบห้าสิบเจ็ดสิบห้า push off กลับมาครับ สิบสาม hammer on มาสิบห้า สามสอง hammer on มาสิบสาม off มาสิบสอง สองที่สิบห้า ถอยมาช่องที่สิบสามครับสามสิบห้าสิบสาม สไลด์ถอยหลังมาช่องที่สิบ ก็ hammer on มาที่สิบสาม ก็มาช่องที่สิบสไลด์ถอยหลังมาช่องที่แปด hammer on มาสิบ push off กลับมาช่องที่แปด หก แล้วก็ hammer on มาช่องที่แปด push off มาช่องที่หก สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ห้า แล้วก็มาสายสามช่องที่เจ็ด ประมาณนี้ครับ